แฟนๆ งงหนัก อุตส่าห์ได้เปิดตัวเป็นนางเอกในใต้หล้า ถกกันสนั่น เบญ เรวิญานันท์ ละครเรื่องใหม่ ทำไมโดนลดตำแหน่งเป็นตัวประกอบเบญ เรวิญานันท์ ทาเกิด นักแสดงหญิงชาวไทย เกิดวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ณ ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมีอายุ ยี่สิบเก้า ปี ก่อนต้นเข้าสู่วงการบันเทิง เธอได้ผ่านการจากหลากหลายเวที อาทิ อูทิปเฟรชชี่ไอดอล สองพันสิบเอ็ด นางสาวลำพูน กอสซิบเกิร์ล สองพันสิบเอ็ด และนางสาวเชียงใหม่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เริ่มมีผลงานการแสดงในละครเรื่องสงครามนางงาม ในบทลูกโซ่ผลงานเด่นของเบญ เรวิญานันท์ ได้แก่ สงครามนักปั้น หัวใจศิลา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสวนบุญโยปถัมภ์ลำพูน ระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยพายัพ คณะบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการจัดการโรงแรม จังหวัดเชียงใหม่ และจบระดับปริญญาโทจากคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยรามคำแหง สวยสตรองเสน่ห์แรง เบญ เรวิญานันท์ ทาเกิด นักแสดงสาวมากความสามารถปล่อยของชูพลัง ดราม่าเข้มๆ จากละครเรื่องใต้หล้า ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ประกบคู่พระเอกฮอต ไบรท์นรภัทร ถือว่าเคมีสาธารณะสุดๆ โชคชะตาเล่นตลก ให้ตกหลุมรักผู้ชายร้ายๆโฉดๆ อย่างฮิรัน กระแสกำลังปัง ทำให้ยิ้มแก้มปริหายเหนื่อย ทั้งๆที่ร้องไห้เหนื่อย แถมเกือบจะออดิชั่นไม่ได้เล่นเรื่องนี้ด้วยซ้ำไป ล่าสุดได้มีเหล่าบรรดาแฟนๆละคร เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ในเว็บไซต์พันทิป ดอท คอม กันมากมาย อาทิหัวข้อกระทู้ที่ชื่องงเวอร์ เบญ เรวิญานันท์ แจ้งเกิดบทนางเอกอีกครั้ง ในใต้หล้า ทำไมช่องให้ไปเล่นบทสมทบอีกแล้ว รองคริส รองเบนอีก โดยได้บรรยายในกระทู้ไว้ว่า เอาดีๆ ใต้หล้ายังพิสูจน์นางไม่พอหรอ ให้นางไปเล่นประกบอีกแล้ว งงเวอร์ เล่นประกบตลอด ไม่มีนำเดี่ยวบ้างหรอ งงมาก เหมือนก๊อตคริส บทนำป้า ส่วนพระเอกใหม่คู่บิน เบนร้ายอีกแล้วหรอ สมทบอีกแล้วหรอ งงมากและได้มีแฟนๆที่ชมเรื่องนี้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างคับคั่ง อาทินักแสดงช่องให้เล่นอะไรก็ต้องเล่นได้ค่ะ ทนไม่ไหวก็อิสระค่ะ ทำไมเธอไม่คิดแบบลิลลี่พัดล่ะ เบนอาจคิดคล้ายๆกันก็ได้ หลังจากเป็นนางเอกโดนคนโจมตีด้วยเรื่องโง่ๆว่าอ้วนหายไปเป็นปีๆ ฝึกเรียนการแสดงกลับมาถึงได้เป็นนางเอก ลิลลี่บอกต้องเป็นบทดีๆที่ผกกนึกถึง เบนถึงไม่ได้เป็นนางเอกนำเดี่ยว แต่บทที่ได้บทดีๆเด่นๆที่ผกกนึกถึง ต้องการคนมีฝีมือตั้งแต่พิศวาสวันทองใต้ล่าและอีกมาก ส่วนท่านผู้อ่านคิดเห็นเช่นไร จะเห็นด้วยหรือไม่ ร่วมแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันอย่างสุภาพได้ในช่องคอมเมนต์เลยค่ะ